นี่ โอ้โห มาจริง ดิจิคอส การันตี เจ็ดสิบ ครั้ง ใช้ตั๋วแพลทินัม เอ้ย ใช้ตั๋ว Legend คือราคาเทียบเท่า แอล เอ แน่นอนก็คือ โอ เอ็กซ์ แอล เอ ตึ๊ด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 เข้าไปดูเข้าไปดูครับ พาเราไปต่อสู้กันไปดู skill ไปดู skill ของจริง เดี๋ยวเราจะไปดู skill ของจริง ไปเร็ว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  ของแท้ครั้งแรก ครั้งแรกเลย ที่จะได้เห็นน้องเป็นตัวเป็นๆไม่ได้ตั้งใจจะมาดูเลยแต่ว่า น้องในที่สุดน้องก็มาแล้ว ไอเทมแรกคืออันนี้หรอ เฮ้ย ไหน โอ้โห ระดับ สาม เอส บวกแล้ววะเนี่ย โอ้โห แต่ว่าละละเอียดใช้ได้ใช้ได้เลยนะ เฮ้ย ละเอียดใช้ได้เลย เฮ้ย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 แหลกแหลก สาม เอส บวกเหรอวะ เมื่อกี้เจอ อันนี้น่าจะ เอฟ หนึ่ง นะ เฮ้ย อันนี้ เอฟ สาม คือเท่าที่ดู spoil อ่ะ มันก็มีแค่นี้แหละ ผมว่า skill มันไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่ แต่ต้องไปลุ้นที่ stat ผมว่ามันต้องมีอะไรบ้างบางอย่างที่แบบ มันต้องมีอะไรบางอย่างสิ มันถึงไป สาม เอส บวกได้อ่ะ มาแล้วมาตอนหลังด้วยอ่ะ อาจจะมีเอฟเฟกต์ ดีๆอ่ะ คิดว่านะ ปึ๊บ อันนี้ตัวน่าจะอันนี้ตัวขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ ใช่ไหมเนี่ย ปึ๊บ เฮ้ย นี่แหละ เอฟ สาม นี่ท้าย เอฟ สาม ผมเห็นแล้ว อันนี้ เอฟ สอง อันนี้ เอฟ สอง เอฟ สาม คือยิงปืนเขียวๆเมื่อกี้นะ เอฟ สาม อ่ะ หรือมันมีสี่ skill วะ เผลอๆมองๆไปมันมีกี่ skill วะเนี่ย อันนี้ F นี่นี่ เอฟ สาม ชอบไหมเท่ปะ แค่สวย ก็สวยนะ ผมว่ามันละเอียดดีนะ มัน ก็ตรงตามเมะ เฮ้ย ยิงจาก มันยิงจากงูจริงว่ะ งูมันหัวเบลเลอร์เลยอะ อ่ะเดี๋ยวน้องใกล้จะ ไปนอนแล้วนะครับ น้องไปนอนถ้านอนยังไงเออเออ โอ้โหปีกสวยจัง เฮ้ย เจอแล้วอุ้ย ร่างนี้เท่ นี่คืออีมอนเจอแล้วเจอแล้วอีมอนตัวนี้แปลงร่างเป็นไอซ์เดวิมอนเหมือนเดิมแต่ร่างที่เปลี่ยนไปคือร่างสมบูรณ์เปลี่ยนเป็นร่างนี้กูชอบร่างนี้มาก ชอบร่างนี้มากเลย อ่าภาคคอสวอร์มาแน่นอน นะครับ ภาคคอสวอร์ นะครับภาคคอสวอร์ แล้วก็ร่างสี่ก็คือตัวนี้เหรอ เอ๊ะ ทำไมผมคิดว่าเอ้ยไอตัวนี้ระดับ S บวกเองนะ แต่มันลอยได้แล้วนะ เป็น S บวกที่ลอยได้แล้วนะ แปลกมาก S บวกลอยได้แล้ว ตัวลอยด้วย แล้วก็ดันกันคูผมบอกเลย ดันกันคูเปลี่ยนใหม่แล้วมาดูกันว่าเปลี่ยนอย่างไร ดันกันคู เห็นไหมครับหน้าดันเป็นแบบนี้ ถ้าผมสุ่มได้ backup disc อีก ผมว่ามันแปลกๆแล้ว มันไม่น่าจะได้ backup disc ติดๆกันนะ อ๋อลืมตีแฮกมอน อ๋อแฮกมอนมันสุ่มได้อีกรอบนึงหรือเปล่า หรือว่าเราลงวันนี้ได้ได้ backup disc อ๋อ มันไม่ได้แยกวันแต่ว่าแฮกมอนอ่ะมันได้ของเสริม อ่าเข้าใจแล้ว ดี คือแยกวันโอ๊ย อะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ ปุ่มนี้คือปุ่มที่ เฮ้ยไม่ต้องออกข้างนอกแล้วเฮ้ย เฮ้ยลงได้เรื่อยๆเลยเพราะว่ามี เฮ้ย ไม่ต้องออกข้างนอกให้เสียเวลา อันเนี้ยเป็นการอัปเดตระบบใหม่น่าจะเป็นน่าจะเหมือนทุกดันเลย เขาบอกว่ามันใช้กับทุกดันนะน่าน่าจะทุกดัน อ่ะ กันคูเปลี่ยนใหม่จะเจอแฮกมอนแล้วแฮกมอนน่ะเขาจะให้กล่องสุ่มเพิ่มซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะเป็นแบบอื่นก็ได้เห็นไหมมันจะได้แบบอื่นเนี่ยไปได้ของวันอาทิตย์เฉยอันนี้ได้ของวันอังคารเฉยอะไรอย่างเงี้ย คือแฮกมอนแจกเพิ่มแต่วันเนี้ยลงแล้วได้ backup disc ปกติโอเคแต่ที่ง่ายๆก็คือไออันนี้แหละดิจิไวซ์สวยๆเนี่ยมันจะมีปุ่ม อันนี้อะไรอันเนี้ยลงอีกรอบ อันนี้ออกและสีแดงคืออะไรเงื่อนไขของไอ้นี่ที่หลังจากจบดันน่ะเขาบอกว่าการกลับเข้ามาใหม่จะเปิดเผยต่อหัวหน้าปาร์ตี้เท่านั้นและไม่เปิดแสดงว่าอันเนี้ยมัน เฉพาะหัวหน้าปาร์ตี้เท่านั้นที่จะเป็นคำสั่งนะครับหากสมาชิกปาร์ตี้คนใดออกไปโดยตรงฟังก์ชันกลับเข้ามาใหม่สำหรับปาร์ตี้นั้นจะถูกปิดใช้งาน หากสมาชิกปาร์ตี้แม้แต่คนเดียวไม่มีตั๋ว ฟังก์ชัน การกลับเข้ามาจะถูกปิดใช้งานคือทั้งตี้ต้องพร้อมอ่ะเออถึงจะใช้แบบนี้ได้แสดงว่า อ่ะการกลับเข้ามาในปาร์ตี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นดันอะไรที่ลงสี่คนถ้าทุกคนมีบัตรพร้อมแล้วหัวหน้าปาร์ตี้จะเกิดคำสั่งนี้หัวหน้าปาร์ตี้กดแบบนี้เรื่อยๆเลยทั้งทั้งหมดสี่คนน่าจะวนแบบนี้โดยที่ไม่ต้องเข้าเข้าออกออกเข้าใจปะเออน่าจะเป็นแบบนั้นไอ้สีแดงคืออะไรอ๋อสีแดงคือรายละเอียด อ๋ออันนี้คือออก เนี่ยครับดีนะ ไม่ต้องวิ่งเข้าวิ่งออกกินความเจริญ <laughs> นี่โอ้ย ใช่ปะเนี่ย เฮ้ย โหมดขี่ยังไงโหมดขี่อันนี้ใช่ป่ะ เพื่อนๆว่าใช่หรือเปล่า เนี่ย ไซส์นี้เนี่ยใช่ไหม วิหน้ากากเท่มากเลยอ่ะ วิหน้ากาก ให้ดูที่หน้ากากนะหน้ากากเท่มาก เฮ้ย โอ้สาม เอส บวกนะ ต้องยอม เอ่อรี skill เกาหลีรีไม่ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้ตลกอันนี้ตลกตลกเอ้ยเอ้ยเออ เทียบเลยเดี๋ยว <laughs> เอ้ย ทุกคนนี่คือร่างระดับเดียวกันนะระดับสุดยอดนะร่าง อิมมอนระดับสุดยอดสองตัวแต่เป็นสองตัวคนละร่าง อิมมอนเราเป็นตัวเมื่อสมัยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออตอนแรกเออมันก็ดูตลกนิดนึงแต่ว่ามันลอยได้นะเว้ย เฮ้ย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  เออตัวนี้ไปดู stat แล้วไม่ได้เก่งอะไรนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสายตีไวเหมือนกันอ่ะ skill เขาเบามากเลย skill มัน มันแต่ว่ามันเป็นร่างสุดยอดนะ ระดับ S บวก เฮ้ย S บวกระดับ S บวกแสดงว่าเก่งกว่าตัวนี้ดิ อันนี้ระดับ S บวกนะ อันนี้ระดับ S บวกนะตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ เจ็ดสิบเก้า ซี ไข่มีขายเฉพาะแพ็คนี้เท่านั้นด้วย ก็คือสำหรับเบลตัวใหม่อิมมอนตัวใหม่อ่ะ ต้องซื้อแพ็คนี้ถึงจะเป็นไข่ระดับห้า